เรื่องการเลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตร ว่าที่ร้อยเอกลำดับที่หนึ่งร้อยโทพัชระพรหมเผ่า เรื่องที่ประเทศออสเตรเลียนะครับมันเป็นเรื่องโอละพ่อนะครับ
การแถลงข่าวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเมื่อเดือนกรกฎาคม
สิ่งสำคัญที่อยากจะกราบเรียนพี่น้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ผมไม่ได้เป็นผู้ที่
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในขณะนั้น
นะครับ
ทั้งการปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้นำเฮโรอีนเข้าประเทศออสเตรเลีย
import เฮโรอีนเข้าไปประเทศออสเตรเลีย
ไม่ได้เป็นผู้ผลิตและไม่ได้เป็นผู้จำหน่าย
ประเด็นแรกครับ ประเด็นที่สองผมไม่ได้เป็น
นี่คือคำชี้แจงในช่วงเวลาที่ตกเป็นเป้าหมายตั้งข้อสงสัยสองประเด็น คือที่มาของวุฒิการศึกษาและความเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดที่ต่างประเทศ แต่ร้อยเอกธรรมนัสที่จะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเวลาถัดจากนั้นยังยืนยันบทบาทความสำคัญของตัวเองต่อรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐในการแถลงข่าวครั้งเดียวกัน
การจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ผมถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญในการขับเคลื่อนในการประสานนะครับดังนั้นถ้า ล้มผมได้ก็รัฐบาลก็สั่นคลอน นะครับ เพราะว่าในหลายๆพรรคนะครับ ในหลายๆส่วนที่ผมประสานไว้มันเป็นความลับที่อยู่ในตัวผมคนเดียว นะครับ ดังนั้นเขาเขาก็รู้ว่าผมคือเส้นเลือดใหญ่ ที่จะเอาเลือดไปหล่อเลี้ยงในหัวใจของรัฐบาล ยังพยายามจะทำวิถีทางที่จะล้มผมและแต่ตอนนี้ผมรับทราบหมดแล้วได้ข้อมูลหมดแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงซึ่งซึ่งในเรื่องนี้ก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ กฎหมายบ้านเมืองดำเนินการต่อไปนะครับ
สาระสำคัญไม่ถึงหนึ่งนาทีจากที่แถลงข่าวถูกนำไปขยายความและตั้งข้อสังเกตว่าแท้ที่จริงแล้วร้อยเอกธรรมนัสมีบทบาทสูงอย่างที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่ สุดท้ายกลายเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นรัฐมนตรีที่ถูกจับตาว่าอาจหลุดจากตำแหน่งเป็นคนแรกในครั้งนั้น
การเลือก
ความพยายามชี้แจงกลางสภาของรัฐมนตรีเส้นเลือดใหญ่นำไปสู่กระแสวิพากษ์วิจารณ์เมื่อร้อยเอกธรรมนัสชี้แจงในสภาเกิดเป็นวาทะทองคำที่ถูกกล่าวขานจนถึงปัจจุบัน
ตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา การเลือกตั้ง จังหวัดพะเยา ได้ตรวจสอบ คุณสมบัติของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ้างถึงเอกสารคำตัดสินของศาลออสเตรเลียที่ระบุว่า
ผมไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมว่า
สิ่งที่ตำรวจอ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสองกิโลกรัมแท้ที่จริงแล้วศาลพิจารณาเป็นอย่างอื่น
ต้องโทษ โดยศาล แม้แต่ครั้งเดียว ท่านไปหาสาระสำคัญในคำตัดสินเลยว่า ศาลตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมมันคือแป้ง ด้วยความโง่เขลาของผมไงครับ ด้วยความอ่อนประสบการณ์ของผมไงครับ เห็นเพื่อนคู่คดีไปลองตัดสิน ในข้อหาที่ว่าเกี่ยวกับรู้ว่ากระทำความผิดและไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบ ได้รับโทษเพียงแค่สี่ปี ผมอยู่มาตั้งแปดเดือนแล้วเกือบปี ถ้าทนอยู่อีกสักสองปีกว่าหรือสามปีมันคงไม่ตายหรอกผมก็คิดอย่างนั้น แต่ถ้าต่อสู้เราจะไม่รู้เราจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราขนาดคู่คดีเขายังได้รับโทษแค่สองปีครึ่ง
แต่ระยะเวลานับตั้งแต่ชื่อของร้อยเอกธรรมนัสกลายเป็นประเด็นในสังคมจนถึงวันนี้กลับปรากฏเหตุการณ์ที่สะท้อนบทบาทมือประสานผู้จัดการทางการเมืองเข้มข้นขึ้น นี่คือบุคคลที่รับบทบาทเคลียร์ใจประสานรอยร้าวระหว่างกลุ่ม สิบเอ็ด พรรคการเมืองเดิมและพรรคพลังประชารัฐจนกลายเป็นการเติมเสียงให้รัฐบาลชุดนี้ มีส่วนสนับสนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก้าวขึ้นสู่เวทีการเมืองในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นกุญแจสำคัญของพรรคกลุ่มฐานเสียงในบางพื้นที่ภาคเหนือถูกกำหนดบทบาทในฐานะแม่ทัพภาคเหนือที่คอยเจาะคะแนนเสียงจากผู้สนับสนุนขั้วตรงข้าม ล่าสุดไม่ได้ปักหลักแค่ตอนบนของประเทศแต่ยังลงใต้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐพลิกเอาชัยจากตัวแทนตระกูลเสนพงศ์เจ้าของพื้นที่เดิม ร้อยเอกธรรมนัสปรากฏตัวในพื้นที่โดยไม่ได้เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรค มีข้อสังเกตจากการที่พลเอกประวิตรขึ้นเวทีหาเสียงครั้งแรกในชีวิตที่เขตเลือกตั้งนี้ว่าร้อยเอกธรรมนัสติดตามพลเอกประวิตรไปสนับสนุนภารกิจนี้ ร้อยเอกธรรมนัสเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ปรากฏชื่อในโผทุกครั้งเมื่อต้องกะเกณฑ์ตัวเลือกปรับคณะรัฐมนตรี ก่อนการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดปรากฏชื่อครบทุกคนในกลุ่มก๊วนสามชอในขณะนั้น บทบาทสำคัญเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้สังเกตการการเมืองคาดการณ์ในตอนนั้นว่าการปรับโครงสร้างองค์กรของพรรคพลังประชารัฐอาจมีร้อยเอกธรรมนัสหรือบุคลากรในกลุ่มสี่ชอเข้ารับตำแหน่งสำคัญของพรรค วันลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจสองร้อยเจ็ดสิบสี่คะแนนงดออกเสียงห้าคนไม่ลงมติหนึ่งคนในจำนวนนั้นเป็นเสียงจากสสพรรคฝ่ายค้านที่ลงมติไว้วางใจหรืองดออกเสียงให้แปดคน ตัวเลขนี้ยังสะท้อนภาพความมั่นคงทางเครือข่ายของนักการเมืองคนนี้ที่ไม่ได้มีสายสัมพันธ์เฉพาะในพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น อุรชัยสอนแก้วข่าวเจาะย่อโลกไทย pbs รายงาน
ท่าน โดนแทรกแซงจากต่างประเทศ